พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งน่านห้าเก้านะครับ เปิดสิบแปดนะครับ เบิ่งนะครับ การแตกกอพี่น้องเอ้ยแต่สะอ่อนบ่ได้ใส่ปุ๋ยยักเทือนะครับมีแต่ฉีดพ่นทั้งใบนะครับ นี่ครับ
บ่แม่นบ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่อยู่ค่ะ เหลือ
นี่ครับ น่านห้าเก้านะครับ เบิ่งนะครับ แต่ละกอพี่น้องเลยเบิ่งเอารถ ยังจบ นะครับ ดูนะ แต่ละกอพี่น้องเบิ่งเอา นี่ครับ นี่ครับ วิธีการโยนแบบบ่คือหมูครับ ผลออกมาก็สิแตกต่างหมูนะครับ อันนี้เพิ่งทดลองปีแรกนะครับ ระยะห่างนะครับ สี่สิบถึง ห้าสิบเซนนะครับ การแตกกอเบิ่งรถระยะห่างชิดกันคือเอาครับ อันครับ โยนห่างๆกับชิดกันนะครับพูด นั่นหาเก้านะครับ